สวัสดีค่ะ เหลือแล้วเหลือแล้ว ประมาณ 5 โมงกว่า ฝนตก ฝนตกตอน3 โมงครึ่ง นี่ ประสบความสำเร็จไปอีกอย่างหนึ่ง <laughs> นี่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋แล้วนี่ค่ะ ที่บอกว่าไอ้ เครือเล็กใช่ไหมคะกล้วยหอมปรากฏว่าเหลือ ลูกค้าบอกมันสุกเกิน มันสุกเกินบอกว่าจะขอ ซื้อไปทำอะไรนะเค้กกล้วยหอม หวีละ20 บาทโอ้โห ทำใจลำบากมากเลย <laughs> หวีละ20 บาทเนาะ เดี๋ยวพี่ชื่นก็จะว่าเดี๋ยวคืนนี้กินหมดอะหวีหนึ่ง พรุ่งนี้อีกหวีหนึ่ง อีกครึ่งหวีก็เดี๋ยวจะปอกไว้กินไอ้ไว้ทำเค้กกล้วยหอมกินเราเองมั่ง นี่ก็หมดเลยวันนี้พี่ชื่นดันจนหมดเลยล่ะ มะพร้าวก็เหลือแค่นี้โอ้โหมะพร้าวมา200ได้คิดว่า200กว่าอีกเลย พอมาถึง ลูกค้าที่สั่งไว้ก็มาซื้อเลย ขาด770 บาท มาอุดหนุนน้ำพริกไปอีก นู่นเขามาจากในตัวเมืองสระบุรีนะเขามาหาเรา ขับรถมาโอ้โหซึ้งมากเลย แถมไปเขา6 ลูกอะ6 ลูกแบบ6 ลูกที่เราขาย ลูกละ10 บาทใช่ไหมก็ดีใจกัน หมดเลยค่ะวันนี้พี่ชื่น หมดหมดหมด อย่างกล้วยหอมเหลือก็มันก็ของธรรมดาการค้าขายเนาะเราก็ ยังว่าแหละ ดูกล้วยน้ำว้าที่ว่าพี่ชื่นว่าจะไปตัดแล้วพี่ชื่นลืม ปรากฏว่านกกินหมดเลยเหลือแค่นี้แค่นี้ก็ขายไม่ได้อีกเพราะ มา2 หวีพี่ชื่นก็ทำไมเป็นคนนิสัยงี้แทนที่จะให้นกกินให้หมดไปเลยเนาะเราดันไปตัดไปแย่งเขามาอีก เป็นนก กรงหัวจุกนะเขามากันทั้งพ่อแม่พี่น้องกันเลยกินกัน เขากลับกันหมดแล้วเหลือพี่ชื่นคนเดียวนะแล้วก็ร้านไก่ย่าง5 ดาว วันนี้ก็ขายได้หลายตังค์เลยเพราะว่าเราก็เอาของมาเยอะด้วย หมูยอก็ หมูยอลืมนับว่าขายได้กี่อันนี่เหลือพอดีเรา เอาไว้กินเราพอดี ไว้แกงเขียวหวาน น้ำพริกก็เหลือหน่อไม้ แคบหมูเหลือ2 ถุง คนกินขนุนเป็น <chuckles> เขาก็กินขนุนไป 10 บาท ก็ถามบอกว่า พี่ชื่นทำไมต้มขนุนนุ่มแล้วก็ขาวดีจัง บอกว่าต้อง เราบอกต้องต้มทั้งลูก เออ ต้มไปเลยทั้งลูก คนละ หมดหมดหมด ตากฝนนิดหน่อย <chuckles> เสียง เสียง <coughs> ขอโทษนะคะ เสียงเริ่มเซ็กซี่อีกแล้วพี่ชื่น ดีใจดีใจ นี่ เออ ดีใจดีใจ อืม เนี่ย พี่ชื่นก็เลยถอยรถมานี่เลย ถอยรถมานี่เลย เดี๋ยวพอวันจันทร์วันนี้วันพฤหัสจันทร์ที่จะถึงเนี่ยพี่ชื่นจะได้ขาย บอกเขา ไปบอกเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลบอกว่าขอเป็นวันจันทร์ได้ไหมเขาก็เลยจัดให้วันจันทร์4วันจันทร์1 เดือน ก็บอกเขาว่าเป็นยังไงยังไงกินแล้วก็รับฟังเขาบอกงั้นก็ให้พี่ชื่นมา ทุกวันจันทร์4 เดือนเอ้ย4 อาทิตย์4จันทร์ เก็บตังค์ไปเลย มัน จันทร์ละเท่าไหร่นะ มัน เกือบ400อะ380ได้ไง เออเหนื่อย เหนื่อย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  เหนื่อยแต่ก็ โล่งใจไปอีก ค่ะพี่ชื่นขอบคุณมากนะคะ โอ้ย เป็นกำลังใจกับพี่ชื่นเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ